ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผังเลขล็อก งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่นในตาราง 1 9 7 3 6 เลขชุด 2 ตัว 71 73 76 79 91 93 96 97 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขเด่นในตาราง 8 3 เข้า 2 ตัวล่าง เลขลับเฉพาะงวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 39 30 49 40 คนชี้โชคงวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่นบน 71 ชุด 2 ตัว 73 76 79 ชุด 3 ตัว 273 079 ล่างให้เด่น 5 กับ 8 ชุด 2 ตัวล่าง 53 83 59 89 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์